สวัสดีครับ เอกอีซูซุโปรดีทุกคันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตนะครับ การใช้ Follow Me Home นะครับในรุ่น MU-X Active นะครับว่าการทำงานของมันใช้ยังไงเปิดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับป้ายเดี๋ยวเรามาดูนะครับการทำงานของ Follow Me Home นะครับทำยังไงเปิดตรงไหนมาเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เพียงเรา ดัน เข้ามาอย่างนี้ปุ๊บเข้าหาตัว จะมีเสียงเตือนว่า ยังไม่ได้ดับไฟนะครับ นี่แหละครับ แล้วเราก็ลงรถมาได้เลยนะครับ ปิดประตู นะครับ ล็อกรถ นี่ นะครับ ไฟก็จะส่องสว่างแบบนี้นะครับ และจะดับลงภายใน 30 วินาทีนะครับ มีใน MU-X ทุกรุ่น และก็ Pick Up ทุกรุ่นนะครับเดี๋ยวไฟก็จะดับลงเองอัตโนมัตินี่ครับผมเรียบร้อย วันนี้เอกก็จะมาฝากช่องทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจหรือ Facebook นะครับ หรือ YouTube TikTok นะครับ เอกอีซูซุโปรดีทุกคันนะครับ ก็มาแนะนำ เกี่ยวกับการใช้งานของ Follow Me Home นะครับ ในรุ่น MU-X Active นะครับ ว่าทำอย่างไรใช้งานอย่างไงนะครับ แล้วก็จะฝากให้กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แนะนำผลิตภัณฑ์ และก็ออปชันต่างๆ ให้กับ คุณลูกค้านะครับ ขอบคุณครับ